สวัสดีครับ สำหรับเช้าวันนี้นะครับ เราจะมา พามาดูวิธีการนะครับ แยกต้นกล้านะครับ เราก็จะแยกลงไปปลูก อันนี้ ย้ายมาจาก ที่ลอยน้ำอยู่นะครับลอยน้ำปุ๋ยอยู่นะครับ ทีนี้เราก็ เอาใบเขาเริ่มชนกันนะครับ ให้สังเกตง่ายๆนะครับ ประมาณ สิบสี่ วันนะครับ หลังจากที่เราเพาะ แต่อันนี้เกินแล้วนะครับ เพราะว่า มันอยู่ที่เรานะครับ จะมีเวลา มาแยกช่วงไหน แต่พยายามอย่าให้ใบชนกันมากนะครับ ถ้าใบชนกัน เขามีโอกาสที่จะยืดหาแสงนะครับ จะ ไม่ค่อย สวย นะครับ ผักจะไม่สวย อันนี้จะเป็นเรดโอ๊กนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะแยกใส่ถ้วย แล้วก็จะเอาลงปลูกที่ กล่องปลูกเรานะครับ เราได้เตรียม เมื่อวานเราได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับ ปรับค่าน้ำเติมปุ๋ยไว้แล้ว เหลือแต่เอาผักลง จริงๆจะลงตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ แต่พอดีไม่มีติดธุระซะก่อน ต้องออกไปส่งผักให้ลูกค้านะครับ ติดงาน ก็เลยกลับมาแล้วมืด ไม่ทันก็จำเป็นต้องแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ เราก็จะฉีกออกจากฟองน้ำฉีกฟองน้ำที่ติดกันนะครับ ฉีกออกให้เป็นทีละท่อนแบบนี้ นี้เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาเติมสักหน่อยนะครับ มันใช้เวลาจะให้รากเขาขาดน้ำ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำเข้าไปนะครับ เพื่อให้รากเขาได้ดูดน้ำนะครับ มันใช้เวลานิดนึง เราก็ไปตักน้ำปุ๋ยที่เราผสมไว้แล้วนะครับ ในกล่องเอามา ชโลมไว้นะครับผักเขาจะได้ดูด กินน้ำปุ๋ยไปด้วย ว่าถ้าเราปล่อยให้รากเขาขาดน้ำนะครับ ก็มีโอกาสโตช้าไปนิด ทางที่ดีควรจะใส่น้ำไว้ แบบนี้เลยนะครับ เขายังได้น้ำอยู่แล้วเราก็เอามาใส่ถ้วยนะครับ เราแยกแล้วอย่างนี้ วิธีใส่ก็ ใส่เข้าไปจากข้างล่าง นี่นะครับ ก็จะได้รากแบบนี้ ต้องทำไปทีละต้น พยายามนะครับ ดูรากให้รากเขาลงมาอย่างนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็เอาไปปลูก อันนี้ใบเขาจะโผล่พ้นถ้วยแล้ว เขาพร้อมโตแล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็นั่งทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ กี่ต้นก็ว่ากันไป กี่กล่องกี่ต้น รากเขาจะยาวนะครับเนี่ยรากยาวแล้วนี่เห็นไหมครับ สวยๆเลย ครับก็ระวังใบนะครับอย่าให้ใบหัก เวลาใส่เข้าไปก็จะต้องระวังนิดนึง หนึ่งกล่อง จะใส่ได้หกถ้วยปลูก สองสี่หกอันนี้เราก็จะได้หนึ่งกล่องละ เวลาเราเอา ไปวางก็จะไวขึ้นนะครับถ้าเรา ฉีกไอ้นี่โลแล้วก็ใส่ถ้วยไว้โลไปถึงก็จับลงเลย นี่อันนี้ใบโตพร้อมที่จะลงกล่องจริงๆกำหนดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ว่าเราติด งานช่วงเย็น ก็เลยเลื่อนเป็นช่วงเช้าเลยวันนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้ลงปลูกนี่ อันนี้ จะแยกโซนจะเอาเรดโอ๊กก่อน นี่นะครับเดี๋ยวนำ ไปลอยน้ำลงในกล่องปลูกกัน นี่เมื่อเราเอาใส่ถ้วย แล้วเราก็จะเอาลงดูรากด้วยนะครับนี่ให้คอยระวังต้องให้รากจุ่มลงน้ำ ครับ บางอันนะครับรากเขา พับงอขึ้นนะครับ ต้องคอยดูดีๆ นี่ อย่างนี้จุ่มน้ำนะครับจุ่มน้ำให้รากเขาชี้ลง อย่างนี้เดี๋ยวขอดูอันนี้อีกรอบนึง นี่ราก สั้น ประมาณอย่างนี้ ถึง เราก็จะไล่ไปอย่างนี้ จนครบทุก ถ้วยที่เราแยกออกมานะครับปลูกทุกต้น เดี๋ยวเราดูขอดูปริมาณเมื่อวานอ่ะถึงนะครับเราก็จะดูละ ประมาณอย่างนี้นะครับให้ราก เขาได้จุ่ม น้ำอยู่ในน้ำนะครับในน้ำปุ๋ย ก็ประมาณนี้นะครับวิธีแยกต้นกล้า เอาลงปลูกจริงหลังจาก ลอยฟองลอยน้ำมาลอยน้ำปุ๋ยมาแล้วนะครับ ก็แยกมาตรงนี้ก็จากตรงนั้นมาคือหลังจากสิบสี่วันไป วันที่สิบห้าวันที่สิบ สิบห้านะครับเราย้ายลงมา ครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องไว้เป็นกำลังใจด้วย พบกันในคลิปต่อไปนะครับ จะนำมาอัปเดตให้ดูกันเป็นประจำทุกๆวันในสวน นะครับ อันนี้ก็ปลูกไปแล้วนะครับ คนละรุ่นกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ